ครับก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ที่อยู่กันในเกม Yugioh Duel Link เนาะโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว deck นะครับ deck ที่จะมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ deck Seven Road Magician เนาะที่ได้ของเสริมใหม่ก็คือนี่เลย Seven Paladin นะฮะ ที่เห็นกันอยู่นะขนาดนี้เลยเนาะ ของใหม่ก็เพิ่งเข้ามาได้ประมาณต้นเดือนตุลาคมนะฮะโอเค deck เราต่อไปก็ไปดู deck list กันดีกว่าหน้าตาประมาณไหนนะครับโอเค deck list ที่ผมจัดเล่นไต่ rank ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โอเคก็มี Seven Road Magician 3ใบนะครับ Magician Valkyria 1ใบ เอาไว้กันไว้ปกป้องมอน เผ่าจอมเวทที่สำคัญของเราเนาะ แล้วก็แน่นอนเลยว่า Seven Road Witch ต้อง3ใบนะครับ เพราะว่าเอามา เล่นกับเจ้าตัว Seven Road Magician ได้อย่างดีเนาะต่อไปเป็น Seven Road Sorcerer นะครับผมไป แล้วก็เป็น Necroman the Third 1ใบนะครับ ใบนี้เอามาใช้ในการสถานการณ์คับขันเฉยๆนะครับ ต่อไปต่อตัวทิ้ง1จั่ว1นะครับ Mystic Dealer 3ใบเนาะ ก็พวก Sorcerer ธาตุต่างๆ ทั้งหลายนะครับผม ก็อีกหนึ่งใบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Swordsman of Rostar นะครับ ของใหม่เหมือนกันเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นให้กับ Monster Seven Paladin ของเราเนาะ แล้วก็การ์ดเวทมนต์ทำลายแผงหลังฝ่ายตรงข้าม3ใบนะครับ แล้วก็ Tribute to the Doom 1ใบที่เหลือจะเป็นกับดักแล้วก็เวท แล้วก็ที่สำคัญเวทสำคัญจะเป็นเวทฟิวชั่นอีกหนึ่งใบนะครับ ไปเรียกมอนฟิวชั่นนั่นเอง โดยที่หลักๆ deck นี้จะเป็น Seven Road Magician เลยเนาะที่เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นที่เก่ง แล้วก็ Swordsman of the Rose Star เนาะ หลักๆ deck นี้ก็จะเน้นปั๊มพลังสู้นะทุกคนว่าเน้นปั๊มพลังให้สูงแล้วก็ส่วนฝ่ายตรงข้าม ครับ โอเค ต่อไปเรามาดูที่ skill Seven Star Road กันเนาะ ก็คือความสามารถมันเนี่ยเราเลือกได้ 2 อันนะครับว่า หนึ่งเลยเนี่ยเราจะเลือกว่าถ้าเกิดเรามี Swordsman of Rose Star หงายหน้าอยู่บนสนามเนี่ยเรา เลือกเอาการ์ดฟิวชั่น1ใบจาก deck หรือสุสานขึ้นมือได้ หรือว่าเอา Seven Road Magician จาก deck ขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ เลือก Seven Road Witch ของไปเนี่ยที่อยู่บนสนามเนี่ยใน turn นี้ monster ที่เราเลือกตัวนั้นเนี่ยจะตีทะลุ defense ของฝ่ายได้เนาะโอเค skill นี้หาได้จากการ trade กับพ่อค้าในโลกของเกมเลยนะครับผม โอเค ต่อไปการ์ดที่สำคัญอีกใบลืมพูดไป พระเอกของเราเป็นบอสหลักใหม่ deck นี้นะก็คือ Seven Paladin โอเค เป็นการ์ดที่สามารถปั๊มพลังสู้ได้สูงมากๆนะฮะ สามารถปิดเกมได้เลยหรือว่า สวน monster ที่พลังสูงๆของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผม โอเค deck หลักๆก็มีประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเค คอนเซปต์ก็ไม่เยอะนะครับ deck นี้ก็แค่ปั๊มพลังแล้วก็สูงแล้วก็สวนกลับแค่นั้น โอเค ต่อไปเราไปดูในเรื่องของ replay กันเลย replay โอเค โอเค เกมแรกเหมือนจะเจอกับเจ้า deck ของดราโก้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น deck Maximum เนาะ การ์ดเก่งสุดของ deck นี้น่าเป็นบอล Maximum ที่พลังโจมตี 4,000 นะครับโอเคไปดูกันว่าเราชนะหรือแพ้นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่คิดว่าจะชนะ โอเคเขาก็ทำการใช้ skill น้ำแร็กนาเรียก โอเคเขาเรียกไอตัวชื่ออะไรเนี่ย เบลเซคัคเคิลมานิมั้ง ผมก็ทำการ negate attack ไปเพื่อรักษา Swordsman of Roadstar เพราะเล็งไว้ว่าจะใช้ skill ในตาหน้า แล้วก็หยิบ Seven Road Magician จาก skill นะฮะ ก็เรียก Seven Road Witch ทิ้งมือหนึ่งเรียก Seven Road Magician ออกมา มาดูแอนิเมชันกันนิดหนึ่ง โอเค แล้วผมก็ใช้ Tribute to the Doom เนาะ การทำลายมอนเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตีลด LP ของฝ่ายตรงข้าม เรียกเคียวเฟมจอนมาเพื่อหาเจ้าอีดราโก้ชิ้นส่วนอีดราโก้นะครับทำการเรียกแม็กซิมัมเนาะ โอ้แล้วมือดีมากนะฮะ ได้เคียวเฟมตรอน2ใบ นี่ แล้วก็ทำการเรียกมอนแม็กซิมัมออกมา อีกดราโก้ The Sky Emperor โอเค แอนิเมชัน สวยงามนะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยดูYugioh ภาค Rush เลยนะฮะ แต่ว่าเห็น art card มันสวยดีก็เลยลองมา เล่นใน ส่วนของ Rush ดูเนาะโอเค ทำการใช้ skill นะฮะลดพลัง ตีเข้ามา นี่ก็เป็นหนึ่ง misplay ของผมนะที่ว่าควรจะเก็บเจ้าตัว Tribute to the Doom นะครับ เอาไว้ฆ่ามอนที่มันสำคัญจริงๆเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะ ส่วนยากแล้วนะ เพราะว่าเจ้าตัว Seven Road Magician เนี่ยจะปั๊มพลังได้ไม่ถึง 4,000 นะฮะ ปั๊มยากแล้วกัน ใช้คำว่าปั๊มยากมากนะครับ โอเค ผมเรียก Rose Man of Rose Star มาแล้ว Sword Man of Rose Star มา เรียก Seven Road Magician ออกมา แล้วทำการถมสุสาน1ใบนะฮะ เพื่อเรียก Seven Paladin ของเราออกมา ความสามารถ Seven Paladin นะครับ ทิ้ง top card จากบน deck 1ใบลงสุสานเนาะ แล้วพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม 400 ตามจำนวน attribute ที่แตกต่างกัน ของทั้งสุสานเราก็สุสานเราแล้วก็สุสานฝ่ายตรงข้ามเลยเนาะ พลังขึ้นมาเป็น 5,300 นะครับแล้วผมก็ใช้การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะฮะ เก็บมอน4ใบ แล้วก็พลังโจมตีจะลด 200 ตามจำนวนดาวนะครับ เลือก monster 1ตัวเนาะ โอเค ผมเลือกเป็นเจ้ามอนแม็กซิมัมใบนี้ แล้วทำการตีปิดเกมไปเลยนะฮะ Seven Paladin จะเห็นได้ว่า Seven Paladin ของเราเนี่ยแรงมากๆเลยนะ โอเค โอเค เหมือน replay ในครั้งนี้น่าจะเจอเป็น deck จะเมทาเรียนนะครับจำไม่ผิดนะ
行くよ、ラッシュデュエル。でマジックジャグラー、マジックジャグ。
น่าจะเป็น deck เมทาเรียนจริงๆว่ามือเขาไม่ดีหรือเปล่า
なるほど、こういう筋書きか。
ทำการเรียก Sorcerer ลงไปตีเนาะ แล้วผมก็ทำการเมื่อกี้ผมทำการใช้ skill เจ้าตัว Seven Road Seven Star Road นะครับความสามารถที่2เนาะจิ้มเจ้าตัว Seven Road Witch ในการตีทะลุ def นะ โอเคเนี่ยอย่าง รอบนี้เราเจอ Ancient Gear Golem ใช่ไหม เนี่ยพลังมันตั้ง 3,000 เนี่ย deck เราถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่มี Seven Paladin นะมันจะสู้ยากนิดนึงเนาะเพราะเราหวังได้แค่ว่าต้องมีเจ้า Seven Road Magician อย่างเดียวเท่านั้นนะจะโค่น Ancient Gear Golem ลงได้ หรือจะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ทำลายมอน Ancient Gear Golem เนี่ยเวลาโจมตีมันจะไม่สามารถเปิดกับดักได้เลยเนาะ ทิ้งมือหนึ่ง เรียก Seven Road Magician ออกมา ก็เรียก Seven Swordsman of Rose Star มา ก็ทำการฟิวชั่นนะครับ เรียก Seven Paladin ออกมา ทำการปั๊มพลังสู้ แต่ว่าเจอ Negate Attack นะฮะ ก็เลย กดฆ่าเจ้าตัว Ancient Gear Golem เขาเลย อันนี้เราก็โดนสวนแล้วครับผม มาดูกันว่าจะแก้เกมยังไง ใบนี้นะฮะ ที่ deck ผมใส่มา1ใบ Necroman the Third นะฮะ มันสามารถเรียก เงื่อนไขมันคือฝ่ายตรงข้ามมี มอนเลเวล7สูงกว่านะครับ ใน turn ที่ใบนี้ลงเนี่ย สามารถเรียก monster level 3จากในสุสานลงมาบน field ได้เนาะ ก็เรียกเอา Seven Road Magician มาหวังที่จะฆ่า Ancient Gear Golem อีกครั้งนะ แล้วก็ตีฆ่าไปนะครับ โอเค หลังจากนี้ผมจะขออนุญาตคูณ2นะครับ เนื่องจากมันเป็นเกมยื้อแล้วเนาะ ก็ทำการกด Seven Star Road skill ที่2เรื่อยๆเนาะ เพื่อทำการ ตีทะลุ def เขานะ โอเค เกมนี้ก็จะยื้อหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่า skill ของ Seven Star Road เนี่ยดี มากๆเลยนะ เราจะสามารถหาของได้จากใน deck ได้ไม่พอเราสามารถ ใช้ Seven Road Witch เนี่ยตีทะลุ defense ของฝ่ายได้ด้วยเนาะในกรณีที่ เราไม่มีมอนหลักของเรานะครับ <coughs> โอเค replay ต่อไปนะ เหมือนตานี้น่าจะเจอกับเจ้า Cyber Dragon นะ ผมจำไม่ผิดเนาะ
さあ、行くよ。
และมือเราดีมากๆเลยนะครับ
行くよ、ドローだ。さあ、
จั่วมาเป็น Seven Swordsman of Rostar อีกแล้วนะฮะ โอเค turn นี้น่าจะทำการเรียก Seven Paladin ได้ Seven Road Magician ลงมา ก็เรียก Swordsman of Rostar นะครับ skill นะฮะ สามารถหยิบการ์ดฟิวชั่นได้ด้วยเนาะ จากในสุสานแล้วก็ใน deck เลยนะครับ ถ้าเรามี Swordsman of Rostar บนสนาม ฟิวชั่นเลย
流星より授かりし
Seven Paladin
魔の剣。
แล้วผมก็ทำการใช้ effect Seven Paladin นะ เก็บ monster 1ใบเข้าสู่ deck แล้วก็จั่ว1ได้เนาะ
カード勝負はまだまだこれからだよ。
จั่วได้เป็น Magical Stream นะครับ
ターンエンド。
เก็บไว้เนาะ
モンスター効果発動。
แล้วเหมือนมือฝ่ายตรงข้ามจะพังนะครับ จะเน่าเนาะ อ่านยอมแพ้ไปเลย โอเค replay สุดท้ายนะครับ เห็นได้ว่า deck นี้ก็ไม่ได้มี gameplay ที่หวือหวาอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็จะมีแค่ว่าเราได้ เล่นการ์ดพระเอกเนาะหลักๆ แล้วก็พลังมันสูงนะครับ
一勝行くよ行くよ、ラッシュデュエル。
ใครที่ชอบ deck เผ่าแบบแนวจอมเวทเนี่ยก็น่าจะถูกใจกัน ไม่มากก็น้อยเลย เกมนี้ก็เรียก Sorcerer ไปตีโง่ๆเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มี มอน แรงๆนะสู้เลย
最初からアクセル全開。
โอเค ขออนุญาตคูณ2นิดนึง โอเค เขาหยิบฟิวชั่นขึ้นมือเนาะ เขาทำการเรียก Seven Road Magician นะครับ เป็น Alternate Art เกมนี้ Alternate Art จะมี เอฟเฟกต์การกดใช้ skill ที่ดูดีกว่า art ปกติเนาะ ใบนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะ หมายถึง art นี้ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้ไปเปิดนะครับ โอเค ฟิวชั่นเรียกมาเลย Seven Paladin ของเรา
魔の剣。
ライトソーサラー。
เรียก
我らを
Seven Road Witch ออกมานะครับ แล้วก็
魔導騎士カードをセット。
ปั๊มพลังแล้วก็ลดพลังของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 200 ตามจำนวนดาวเนาะก็ในกรณีนี้ลดไป
捨てていたこのカードを使うよ。魔法カード発動。行くよ、
1,400 นะครับ
バトル。さあ
เอา Seven Paladin ตีไปเลยนะฮะโอเค
終わりにしようか。行け。
ปิดเกม เห็นได้ว่าแรงมากๆนะ Seven Paladin เราพลังโจมตีถึง 5,300 เลยเนาะ โอเค replay ประมาณนี้นะครับผมถามว่า deck นี้ไต่ rank ได้ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะก็ผมก็ใช้ deck นี้ แทบจะเป็นหลักเลยแหละในการไต่ rank ของเจ้าตัว rank ฝ่ายฝั่ง Rush นะครับผม โอเคเรามาดู ละกันหน่อยหน่อยละกันว่าการ์ดแต่ละใบหาได้จากไหนบ้างเนาะโอเคใบแรก Seven Road Magician นะครับแนะนำว่าถ้าจะเล่น deck นี้ก็ต้องมี3ใบนะครับหาได้จาก Seven New Road เนาะ ใบที่2 Magician Valkyria นะครับผมหาได้จากLifetime Mission Reward เนาะ ใบที่3เป็น Seven Road Witch เนาะหาได้จาก Seven New Road อันนี้ก็ต้อง3ใบนะครับจะ3ใบSeven Road Sorcerer นะครับ หาได้จาก Transcendence Miragias นะครับใบนี้ก็ควรจะ จริงๆมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบ อยากเล่นจริงจังก็หา3ใบก็ดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นการที่ช่วยแก้สถานการณ์คับขันได้ดีมากในกรณีที่ว่า สุสานเรามี Seven Road Magician เนาะหรืออาจจะมี Seven Road Witch หรือไม่มีก็ได้นะครับใบนี้มันก็คือ เราส่งมอน3ใบบนสนามเรารวมถึงตัวมันนะมันอยู่บนสนามด้วยแล้วเราสามารถเรียก Seven Road Magician ในสุสานลงมาได้แบบพิเศษเลยแล้วก็ถ้าเกิดมี Seven Road Witch ก็สามารถเรียกออกมาเพิ่มได้ด้วยนะฮะ หมายถึงในสุสานเนาะ ใบนี้ก็เลยเก่งนะ ก็หาได้ ถ้าสมมติหาได้สัก1 ถึง 2ใบก็จะดีมากๆนะครับหรือหาได้3ใบก็จะดีมากๆเลย เนาะ โอเคใบต่อไปเป็น Necroman the Third นะครับผมใบนี้หลักๆผมเอามาชุบเจ้าตัว Seven Road Sorcerer นะครับเพื่อกดเอฟเฟกในการเรียก Seven Road Magician แล้วก็ Seven Road Witch ออกมา ก็ใส่มาใบเดียวก็พอนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีก็ เปลี่ยนเป็นใส่ใบอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าน่าจะมีกันแหละโอเค ใบนี้หาจากไหนนะครับผมน่าจะเป็นบล็อกไหนเลยเนาะ Fusion of Revolution นะครับผม ไปต่อไป Mystic Dealer เนาะ ได้จาก3บล็อกนี้นะฮะ Light Speed Volt Condor เนาะ Seven Road Seven New Road นะครับแล้วก็ Selection Box Volume 1 แล้วก็ Slide Sorcerer พวก Sorcerer ธาตุต่างๆทั้งหลายนะครับพยายามใส่ให้มันแตกต่างธาตุกันเนาะเพื่อทำการปั๊มพลัง ของ Seven Paladin นะครับแล้วก็ Seven Road Magician เนาะเนื่องจาก2ตัวนี้ จะเพิ่มพลังตาม Attribute ก็คือธาตุที่แตกต่างกันของสุสาน เรานะครับผมอย่าง Seven Road Magician ก็อิงตามสุสานเราถ้า Seven Paladin ก็สุสานทั้งสองฝ่ายเนาะ โอเคใบต่อไปสำคัญเหมือนกันนะครับ Swordman of Rostar อาจได้จาก Fusion of Revolution เนาะ ก็ Tribute to the Doom เนาะ อาจได้จากSpecial Set นะครับ Magical Stream นะครับ ใบทำลายแผงหลังนะ ก็หาได้จาก trader แล้วก็ level up ของตัวละครยูกะโอโดะเนาะ Talismanic Seal Array นะฮะ หาได้จาก Genesis Maximum เนาะ Selection Box Volume 1 แล้วก็ Cyber Dragon Launch นะครับ ต่อไปเป็นการ์ดฟิวชั่นเนาะ หาได้จากถ้าเป็น art นี้นะครับ วงเล็บถ้าเป็น art นี้หาได้จากการใส่โค้ดเนาะ หรือถ้าเป็นอีก art หนึ่งก็หาได้จากบล็อกใหม่ล่าสุดเหมือนกันไอ้ บล็อกเนี้ยชื่ออะไรนะ Fusion of Revolution เนาะ ต่อไปเป็น Negate Attack นะครับเป็นการ์ดกับดักที่ดีมากเลยนะ แนะนำว่าทุกคนควรจะมีนะครับ ถ้าจะเล่น Rush Duel เนาะก็หาได้จาก Special Set นะครับ ใบสุดท้ายก็จะเป็น Music Princess Recital นะครับผม ใบนี้ก็เอามา Negate จริงๆ ใบนี้จะใช้ยากนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดมีใบที่เป็น art ที่เป็นสลาแบบผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ ก็แนะนำให้ใส่ใบนั้นเนาะ เป็นUR นะการ์ดเป็น UR แต่ว่าผมไม่มีก็เลยใส่ใบนี้มา ความสามารถคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัว requirement หรือเงื่อนไขเนี่ยจะยากกว่า เนาะหาได้จากไหนก็นี่เลย Heavy Metal Scream หรือ Selection Box Volume 1 เนาะ ซึ่งไอ้เจ้า Selection Box Volume 1 เนี่ย มีนี่ด้วยนะทุกคนSeven Road Magician ที่เป็น art พิเศษ แล้วก็ Seven Road Witch ที่เป็น art พิเศษนะ ก็ถ้าเกิดใครมีเพชรหรือว่ามีทุนทรัพย์นะครับ อยากได้ art พิเศษก็มาจัดกันได้เนาะ เนาะโอเค การ์ดฟิวชั่นที่สำคัญพระเอกของ deck นี้เป็นบอสหลักใบใหม่ก็คือ Seven Paladin นะฮะหาได้จากเจ้า Fusion of Revolution นะครับ ใบนี้ก็หาอย่างน้อย 2 ใบเนาะใบหรือ 2 ใบก็ได้ 1 ใบก็เล่นได้ 2 ใบก็เล่นได้ แต่ว่า 2 ใบก็เผื่อเราเรียก Seven Paladin รอบที่ 2 เนาะ ใบนี้ก็นะครับควรมี 1-2 ใบนะฮะ โอเค deck หลักๆ ก็ประมาณนี้เนาะถามว่ามันเก่งติด tier ไหมก็ติดนะฮะแต่ไม่ใช่ tier ที่เก่งที่สุดแน่นอน เป็น tier 3ไม่ก็ tier 2อะไรประมาณนี้ ซึ่งถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุก deck นี้เล่นสนุกนะครับ แล้วก็ใครชอบธีมของพระเอกเนี่ยพระเอกภาค Rush นะก็ หามาเล่นกันได้ หาทำเปิดซองกันมาจัด deck เล่นกันได้เนาะมันก็ เต็มอิ่มกันในระดับหนึ่งเลยนะฮะแถมในอนาคตเนี่ยยังมีของเสริมเข้ามาช่วยเสริมให้ธีมของ Seven Road Magician เนี่ยมันเก่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นอีกนะ ก็ใครหาเก็บของ ของแรก ๆ เริ่มต้นเก็บไว้ก็ได้เล่นก่อน แล้วก็รอของเสริมในอนาคตไปด้วยเนาะ นะครับ ก็ deck หลักๆ วันนี้ก็มีประมาณ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม deckreview เนาะ Seven Road Magician ที่ได้ของเสริมมาใหม่ นะครับ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้ผมรีวิว deck อะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าเกิด deck ไหนผมของจัดครบเนี่ยหรือว่ามีแผนที่จะทำไว้อยู่แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้ดูกันเนาะว่า deck มันจะเล่นสนุกหรือว่า มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนเนาะ นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับคน ก็สวัสดีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ